มาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว วันนี้ นายเอกครับนะนี่คนหมาเลยนายเอกวันนี้ ฝนตกก็เอาเขาไม่อยู่ครับ <laughs> บรรยากาศฝนนะฮะตอนนี้ก็เกือบ10 โมงแล้วครับเวลาเริ่มกระชั้นชิดเหลือน้อยแล้วครับ เราต้องออกเที่ยงนะ ฝนยังตกอยู่ฝนตกหยุดๆครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆนักเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะนานาด้วยนะฮะพบกับผมนพรมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งครับที่หมาย เขื่อนกระเสียวนะฮะแพพาฝันนะครับ มีแพเดียวนะฮะก็มาตั้งแต่เมื่อวานช่วงประมาณเที่ยงฮะเข้าเที่ยงออกเที่ยงอีกวันนี้นะตอนนี้เป็นเวลา10 โมงครับ เจอฝนเจออะไรไปเรื่อยฮะฝนนะช่วงหน้าฝนนะฮะก็มากับผลงาน เดี๋ยวให้ดูผลงานก่อนครับ นี่ เป็นเหยื่อของนพรมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะวันนี้มาร่วมทริปกับนายเอกนะครับเชิญนี่นายเอก วัดไปเรื่อยๆมันกินหน้าเดียวด้วยวันนี้
สวัสดีครับ
ครับผม ก็วันนี้ใช้เหยื่อผมทั้งสองชุดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกับเหยื่อนพรให้เดี๋ยวให้ดูผลงาน ไม่ได้ตั้งกล้องนะฮะจะกลับแล้วเอาสักหน่อยแล้วกันครับ หมาย แพนี่ก็บางวันก็กินเม็ดโฟมบางวันก็กินลูกกุ้งนะฮะวันนี้ค่อนข้างจะกินลูกกุ้ง แต่ก็ต้องมีตัวเหยื่อเนี่ย ปั้นก็แล้วแต่ ความชำนาญของใครฮะอาจจะเอากุ้งฝังไม่ให้ปลาตะเพียนมากวนอะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูผลงานต่อไปครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ ใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะฮะผมว่านายเอกก็ใช้ตะกร้อวิ่งทั้งนั้นครับประมาณ2 เซนครึ่ง ตะขอผมใช้ 0.5 นายเอกใช้เบอร์ 1นะฮะ ก็หลุดไปหลายแต้มนะ 0.5 กินไม่ค่อยเต็ม แต่ขี้เกียจมัดนะฮะมัด 0.5 ไปนั่นเองเล่นเบอร์ 1ก็ โอกาสหลุดก็จะน้อยกว่า 0.5 นะครับ ตะกร้อวิ่งประมาณนี้ฮะสายชิ่งก็ยาวประมาณสัก2 เซนเอ้ย2 นิ้ว นะ แล้ว
หมดแล้ว
นี่ครับ อ่ะดูผลงานนะเอกไปก่อนครับ วันนี้ ไซส์ก็เรียกอะไรน่าจะเล็กเลย
แว้น3 ตัวโล
แวน 3 ตัวโลส่วนมากในเอกก็ ไซส์2มีฮะไซส์2มีไซส์โลกว่ามี ยืนพื้นก็3ตัวโลนะฮะประมาณเล็กสุด แล้วก็จะกินบาสายนะไอ้ฝั่งนี้ผมไม่ตีกันเลยนะ ฝั่งขวานี่เหมือนบาล้างนะฮะ <laughs> เมื่อเอกลงประมาณเอามาคนละ9 คันลงประมาณคนละ3 คัน4 คัน ช่วงบาซ้ายอย่างเดียวนะฮะ นะประมาณนี้ครับ ลุยต่อเวลาน้อยครับ นะฮะก็ประมาณนี้ครับ ฝังกุ้งไว้ในเหยื่อนะครับ บางวันมันก็กินเม็ดโฟมแต่วันนี้กินกุ้งนะไม่กินเม็ดโฟมเลยกินก็น้อยมากครับ เป็นปลาตะเพียนมากวน กุ้งก็ฝังลึกๆหน่อยแล้วกันไม่ให้เจอตะเพียนเร็วกว่านะฮะ ลุยต่อ เอาอย่าให้ดูสภาพแพแล้วกันนะครับ แพหน้ากว้างฮะลงได้ประมาณ เบียดเบียดกันก็ร่วม20คัน นะครับ20ได้ถ้าเบียดนะฮะ กินบาร์ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ไม่เอาเลย คิดมันเนี่ยตกนะอีกคนละ3คัน 3-4 คันนะประมาณนี้ครับกินหน้านี้ อันนั้นก็น่าจะเป็นแพดกครับติดกัน แพดกแพนดกนะก็แพนยอดนะแต่ชื่อแพดก นุ่นรถจอข้างบนครับ แพเป็นแพพาฝันตอนนี้เหลือแพเดียวเป็นแพสีฟ้าฮะ ก็ไปดูข้างในแล้วกันครับ <coughs> ข้างในก็จะประมาณนี้ฮะ มีห้องนอน มีพัดลมให้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับพัดลม ก็มีเตา มีหม้อ มีเตาแก๊ส มีกระทะ น้ำมันก็มีครกสาก มีถ่านให้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรกินนะ ซื้อข้าวกล่องกันมาแต่เมื่อวานนะ ข้างนอกก็จะมีเก้าอี้ให้1ตัว2ตัวเนี่ยฮะ มี ลังน้ำแข็ง ให้ ก็เราก็ต้องสั่งน้ำแข็งนะน้ำแข็งไม่มีแถมนะครับ ก็มีห้องน้ำข้างๆเดินไปห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำก็โอเคฮะเป็นนั่งชักโครกแต่ ฝาข้างบนมันไม่มี น้ำตอนนี้รู้สึกว่าแกยังไม่ได้น้ำประปายังน่าจะมีปัญหาใช้น้ำคลองลาดไปก่อนนะฮะ จากว่าต้องเล่นน้ำคลองไปก่อนน้ำเขื่อนไปก่อนนะครับ น้ำประปายังไม่สมบูรณ์ ก็ประมาณนี้ครับผม สภาพแพนะฮะ ก็ถือว่ากว้างฮะมากัน 6-7 คนสบายครับ เดี๋ยวลุยต่อเวลาเริ่มเหลือน้อย 10 โมงหน่อยๆแล้ว โอเคครับ
ดีป่ะ 30 30
ก็ไซส์3 ตัวโลฮะ ส่วนมากไซส์ big big นายเอกจะเอาไปกินหมดผมก็ประมาณเต็มที่กับไซส์โลมีแต่ว่าไม่ได้ตั้งกล้อง เสียงแหบแล้วเสียงไม่มีแล้ว กลางคืนไม่เอาเลยนะกลางคืนปลานิลไม่กินเลยกินช่วง ตีละสัก7 โมงเช้าถึงประมาณ4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นไม่เกิน5 โมงนะประมาณนี้ ทุกแพนะไม่ใช่แพเดียวนะกลางคืนไม่กินเลยเกือบทุกแพ ถ้ามาก็ ช่วงกลางวันถ้ามีจังหวะ เล่นกลางวันเลยฮะกลางคืนพักผ่อน โอ้โห บอกว่าน้อง กินอยู่ประมาณ ช่วง2 เมตร <laughs> เห็นแล้ว นะ
โอ้โหสองคอเลย
ไปกินสองขอเลยฮะ แต่ก็วิ่งเหมือนกันนะเอกแต่นี่แกจะมีไอ้นี่ บึ้มบึ้มบึ้ม
อันนี้ทำไว้เพื่อให้รู้ว่าเวลาปลากิน
มีไฟ มันจะดูง่ายยกขึ้นยกลงนะ
ดูง่าย
ของผมดูไปคันเอา
อ้าวไอ้นี่ไปไหนล่ะ
ฮะ
นะที่เคาะที่เปิด
ก็อยู่แถวนั้นไง
อ๋อ
ปกตินายเอกแกก็จะใช้สูตรเหยื่อของแกแต่วันนี้มันตกแค่เดียวกันนะก็เลยให้ใช้เหยื่อผมปั่นมาเผื่อแกนะครับ ก็มาดูติดตามผลงานตอนสุดท้ายครับว่าผลงานเราสองคนจะได้ประมาณไหนนะครับ เสียงอาจจะไม่มีเมื่อคืนนอนน้อยมากเลยนะไม่ค่อยหลับ <laughs> นะฮะได้โอเค ไอตอนไซโบโบไม่ค่อยได้ถ่าย
ครับ ตรงนั้นฝนตกมั่งหยุดมั่ง
เอาละในเยอะเลยแล้วครับ ดูผลงานนายเอกไปก่อนครับ ลงหลุม ดูท่าทางไม่ให้ผมช้อนแล้วดูสไตล์กัน ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
ฝนตกครับ
เอาตัวก่อน ลืมบอกราคาแพนะแพ กะละ500 บาทนะครับ20 ชั่วโมงก็1,000 บาทต่อรองกันกับน้าอะไรแพพาฝันผมไม่รู้นะ
ครับฝันเดี๋ยวฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ข้างๆนี้แล้วกันนะ เบอร์แพพาฝันนะครับ ราคาวันธรรมดากับวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่มั่นใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ผมมากันนี่เองก็
ต้อง โทรสอบถาม
กะละ500 1,000มากัน 6-7 คนก็แชร์กันก็ถือว่าคุ้มนะ ผมว่าอาศัยรถนายเอกมาคันเดียวช่วยกันแชร์น้ำมันนะ ก็พอได้ครับของคน ถ้าไม่เจอฝนผมว่าโอเคเราก็ตีหาหลุมไปก่อนนะเพราะแพแต่ละแพนี่มันกินซ้ายกินขวาก็ไม่รู้ตีไล่หาหลุมหา จุดที่มันกินนะครับ
ได้ปะ
ไม่ยากไม่ไป
ช่วงนี้แว้นเข้า
นี่ครับ
แว้นก็เอา
ออกเบียดกันให้อีกหน่อยก็พอมีเต้น
แว้นก็เอาแว้นก็เอา
กินอยู่หลุมเดียว เหรียญก็ เล็กสุดก็4 ตัวโลแหละ อ่ะเลขยืนนี่ก็ได้
อ่ะ
อ่ะ
เปิดเลย
อีกรูปหนึ่ง โอเคฮะก็ นี่เป็นผลงาน รวมกันนะครับผม สำหรับอันนี้ของผมของนายเอกอะบึ๊บหน่อย เฮ้ย เดี๋ยว มีกระสูบด้วย พี่ เข้าให้ผมนะ
เอาละ
ผลงานนะครับ ก็ นี้แล้วกันเป็นผลงานเราสองคนนะฮะ ครับผมกับ
ครับเหยื่อนพรมือเก่าครับผม
เหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งฮะ โอเคก็เดี๋ยวประมาณนี้
อันนี้โบโบอยู่
โบโบเยอะครับเนี่ยดู เรียงเลยฮะผมถ่ายดูแล้วกันนะ กระชังยาวนะครับอันนี้ก็มีผิดคิวมีกระสูบ ไซส์จะไม่ค่อยสวยนุ่นจะเก็บแล้วก็ยังได้เพิ่มอีกแล้วครับ <laughs> ก็ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ นักเอกนพรรวมกันนะครับเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่ง แพร พาฝัน ใช่ไหม <laughs> แพรพาฝันนะครับ โอเคไหม <laughs> อ่ะโอเคครับผมคลิปช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ